สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับเข้าสู่รายการปูพระเครื่องนะครับวันนี้เปิดฉากมาเช้านี้กับ location แบบนี้เอามาให้หายคิดถึงกันก่อนนะท่านผู้ชมเนื่องจากตอนนี้ยังไม่มีเรือทวนหนักแบบนี้ขึ้นมานะครับทางฝั่งวัดพนัญเชิงนี่เป็นชุดเก่าที่ผมยังมีและตกค้างอยู่ยังไม่ได้นำเสนอออกไปเอามาให้รับชมกันช่วงเช้านี้ก่อนนะท่านผู้ชมก่อนผมจะเดินทางขึ้นไปดู location แล้วก็จุดต่างๆนะว่าตอนนี้สถานการณ์เป็นเช่นไรแล้วเอาชุดนี้ไปดูกันก่อนครับท่านผู้ชมครับ
ช่วย
หนักเลยนะท่านผู้ชมเรือควบทางขวานะครับเมื่อกี้เมื่อสักครู่นะ โอ้แล้วลากกันไปแบบนี้เลยครับท่านผู้ชมครับสวยๆเลยชุดนี้ที่ตกค้างอยู่นะท่านผู้ชม
มันไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับการที่จะ เอาเรือเข้าหน้าน้ำตรงแม่น้ำป่าสักหน้าวัดพนัญเชิง นะครับ สำหรับเรือเนี่ยต้องเทสนะครับ
ใกล้เลยนะท่านผู้ชมครับเรือกระตุกซ้ายสุดนี่ใกล้เลยผมอยู่โป๊ะหน้าครับท่านผู้ชมครับคลิปนี้ เข้าสู่ทางตรงตรงนี้ครับใส่กันให้หมดนะมีเท่าไหร่ใส่เต็มแม็กครับท่านผู้ชมอันนี้เป็นเอามาให้ชมมันก่อนนะท่านผู้ชมนะให้หายคิดถึงกันก่อนนะครับเดี๋ยวยังไงจะติดตามตรงจุดไหนที่มีเรือยังผ่านอยู่นะครับมาให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันอย่างต่อเนื่องต่อไปนะท่านผู้ชม กระเตงข้างยังอยู่ครับแวบๆนะท่านผู้ชมครับจุดที่ผมอยู่ที่ผมยืนอยู่ณ ถ่ายทำคลิปนี้เป็นโป๊ะที่อยู่ด้านหน้าสุดนะท่านผู้ชมมุมจะเป็นมุมแบบนี้ครับ กระเตงข้างยังไม่ปล่อยออกนะเห็นหลังคาอยู่นะครับสองลำนะครับที่อยู่ทางซ้ายนั้นนะท่านผู้ชมมีธงชาติกับเขียวๆส้มๆเป็นพี่สลังเรือครับยืนอยู่ด้านบนของเรือโป๊ะนะท่านผู้ชมชุดนี้กำลังจะผ่านหน้าผมไป แบบสวยสดงดงามแล้วท่านผู้ชมครับอย่าลืมครับฝากกดติดตามกดกระดิ่งกดไลค์กด love กดชอบกดใช่เป็นกำลังใจให้กันก่อนนะท่านผู้ชมช่วงนี้น้ำมาแล้ว น้ำท่วมแล้วนะท่านผู้ชมแต่เดี๋ยวผมจะไปหาจุด location ถ่ายทำมาให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันต่อนะครับนำส่งท่านผู้ชม ให้ได้รับชมอย่างต่อเนื่อง อาทิตย์นี้ต้องมีมาให้ชมกันให้ได้ครับอันนี้เป็นคลิปเก่านะท่านผู้ชม ให้หายคิดถึงกันไปก่อนครับ ยังไงเดี๋ยวจัดมาให้ใหม่นะท่านผู้ชมนะ รับรองได้ครับอยู่กับผมไปครับปูพระเครื่อง โอ้ตรงท้ายวันนี้ลำใหญ่นะท่านผู้ชมสวยนะ สีออกน้ำตาลน้ำตาลนะครับสวยดีนะลำใหญ่ดีนะครับน่าจะเป็นชื่อเรืออะไรเอ่ยผมยังไม่เคยมีข้อมูลกับลำนี้นะท่านผู้ชม แต่ท่านผู้ชมที่จะเดินทางมาที่ วัดพนัญเชิงนะครับ ยังกราบสักการะหลวงพ่อโตได้อยู่นะครับแต่ว่าตรงกำแพงที่เป็นตรงท่าน้ำเขายกขึ้นหมดแล้วนะบางจุดมีน้ำบ้างนะครับแล้วก็ทำให้มองไม่ค่อยเห็นเรือแล้วครับ แต่เดี๋ยวยังไงผมจะติดตามกลับมาให้ทุกท่านได้รับชมกันนะพร้อมกับส่งข่าวสารนะครับวันนี้เอาไปเท่านี้ก่อนครับให้หายคิดถึงก่อน สวัสดีครับแล้วเจอกันพรุ่งนี้ครับ